สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูพาร์ทโครเมียมที่เพิ่งแกะจากลังนะครับ มีของเข้ามาเพิ่มเติมนิดหน่อย 6 ชิ้นนะครับ 6 แพ็คนะครับ อันนี้เป็นครอบน่องของฟูโซ่627 628 แล้วก็หัวปลาดุกนะครับ นี่ครับเนื้องาน ฝนใกล้จะตกแล้วนะเนี่ย ในกล่องนี้ก็มีครอบน่องนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่นะ คิ้วล้อของ Isuzu นะครับ นี่ฮะ คิ้วตรงชายล่างประตูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ข้างขวานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่130นะครับ ใส่กับ150ได้นะครับ รูตรงกันแต่ว่าความสูงจาก ความต่ำเนี่ยครับ ไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีความสูง ความหนานะครับ ความหนาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ของ150จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าของ130มันจะต่ำขึ้นไปนิดนึง อยู่ประมาณนี้ นี่ฮะ มีอะไรอีกบ้างไหมเนี่ย แล้วก็มีเนี่ยครับ ชายล่างเบ้าบันได Hino New Dominator นะครับ เนี่ยครับ นี่ข้างหลังนะครับ ถ้าเป็นงานญี่ปุ่นก็จะเนี้ยบแค่ไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่มีตำหนิอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นวันเดือนปีที่ผลิตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ ชุบสวยอยู่ครับ ราคาไม่แรงเท่าของญี่ปุ่น แต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ตามภาษา ของธรรมดานะครับ เนี่ยครับ ที่ฝั่งซ้าย แล้วก็มีนี่นะครับ มือจับหน้า ของ Isuzu 36 นะครับ นี่นะครับ ของลูกค้าท่านไหนบ้างก็เดี๋ยวผมแพ็คส่งให้นะ ที่ใครที่มีค้างส่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ทุกท่านเลยนะ นี่นะครับ มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะ นี่ก็ ของ Isuzu มือจับหน้านะครับ นี่นะฮะ นี่ของ Hino Mega นะครับ ที่ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ ชายล่างเบ้าบันได นะครับ ใช้ได้ครับงานยังใช้ได้อยู่ นะฮะ ตัวนะครับ มีกล่องนี้ตีลังไม้แกะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีงานด่วนนิดหน่อยเดี๋ยวกลัวแกะไม่ทันอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็ให้ชมประมาณนี้นะครับ นะ กล่องก็หรูหรานะรอบนี้มาหรูหรา เป็น เนี่ยครับกล่องของตัวนี้ครับ ใต้บันได New Dominator นะครับ อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมากนะครับ ไงวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ